ได้ผมGAz0K นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาสรุปอัปเดต 1 ของเกม Anime Ranger X กันนะครับผมพร้อมบอกวิธีการหา Portal ที่อัปเดตเข้ามาใหม่เลยนะครับผมเนื้อหาคลิปจะมีอะไรบ้างนะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่องGAz0K และเราไปดูกันเลยนะครับหยุดฟังสักแป๊บนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่สามารถ AFK ฟาร์มได้หรือว่ามีระบบ auto เนี่ยผมขอแนะนำ UG Phone เลยนะครับผมเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับซึ่งเหมือนว่าเรานะครับผมมีมือถือเพิ่มมาอีก 1 เครื่องเลยนะครับซึ่งข้อดีและความสามารถของ UG Phone นะครับผมคือสามารถปล่อยฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดหน้าจอไว้ตลอดเวลานะครับเพราะงั้นเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการประหยัดค่าไฟประหยัดค่าเน็ตแล้วก็ป้องกันการแบตเสื่อมไปด้วยนะครับผมราคาเริ่มต้นนะครับแค่วันละ10 บาทเท่านั้นนะครับผมสามารถเลือกสเปคได้ตามใจชอบได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวผมนำเป็น MVIP นะครับผมราคาเนี่ยอาจจะสูงแพ็คเริ่มต้นสัก 1 เท่านะครับผมแต่ว่าสเปคของเครื่องเนี่ยสูงกว่าถึง 3 เท่าเลยนะครับใครสนใจนะครับสามารถดาวน์โหลด UG Phone นะครับผ่านลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผม ก่อนเข้าเนื้อหาคลิปนะครับผมก็แนะนำร้านชานมหวานเย็นนะครับสำหรับคนที่อยากจะกด game pass แบบ Anime Ranger X หรืออื่นๆที่สามารถกดได้ใน Roblox เนี่ยทางร้านก็รับกดกันหมดเลยนะครับผมสนใจก็สามารถเข้าไปติดต่อได้เลยนะครับผมส่วนใครอยากสนใจรับฟาร์มนะครับผมก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ชานมหวานเย็นหรือว่า Discord ของทางร้านได้เลยนะครับผมอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับโอเคมาเราเข้าถึงเนื้อหาคลิปกันนะครับผมในคลิปนี้ก็จะมาสรุปสั้นๆสำหรับอัปเดต1ของเกม Anime Ranger X นะครับผมโอเคเรามาพูดถึงตัวละครที่เข้ามาในอัปเดตก่อนนะครับผมมันจะมีจากทั้งหมดเนี่ยประมาณ 4 ทางนะครับผมที่เราได้รับตัวละครใหม่นะครับวิธีแรกนะครับผมก็คือจากตู้ summon หรือว่าตู้เพชรนะครับผมก็คือตรงนี้เลยนะครับ ก็คือทั้ง Standard แล้วก็ทั้ง Rate Up เลยนะครับผมจะมีตัวละครจากเรื่อง tokyo ghoul เพิ่มเข้ามานะครับซึ่งจะมีระดับ Legend เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 4 ตัวนะครับผมแล้วก็จะมี 2 ตัวที่สามารถอัพขั้นเป็น Mythic ได้นะครับผมแล้วก็จะมีตัว Epic เนี่ย1ตัวนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวMythic ทันทีเลยเนี่ย1ตัวนั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครแบบว่า main ตัวไหนก็สามารถไปหาได้นะครับผมสำหรับตู้ gem ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อีกทางหนึ่งนะครับผมก็คือเรานะครับผมสามารถหาได้จาก Battle Pass นะครับ Battle Pass ตอนนี้มีแล้วนะครับผมก็คือมีทั้งหมดเนี่ย50 เลเวลนะครับผมแล้วก็สามารถจะได้รับตัวละครฟรีๆนะครับผมจากBattle Pass ได้นะครับก็จะมีตรงเลเวล15นะครับผมเป็นน้องผู้หญิงในเรื่องผมก็จำชื่อเรื่องเอ้ยผมก็จำชื่อตัวละครไม่ได้แต่มาจากเรื่องสกาโมโตเดย์นะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับผมตอนเวล30นะครับผมแล้วก็จะเป็นสกาโมโตนะครับผมตอนเวล50นะครับอันนี้คือตัวละครใหม่นะครับผมจาก Battle Pass นะครับโอเคแล้วก็อีกทางหนึ่งนะครับผมจะเป็นการเอา RC Cell นะครับผมซึ่งจะบอกวิธีการหาในคลิปนี้เช่นกันนะครับผมมาแลกเป็นกล่องตรงล็อบบี้ตรงกลางนี้นะครับผมตรง RC Exchange ตรงนี้นะครับก็สามารถนำ RC Cell 100นะครับผมมาแลกกล่องตรงนี้ได้นะครับซึ่งในกล่องนะครับผมจะมีตัวละคร Secret 2ตัวนะครับผมก็คืออาริมะและก็ซาซากินะครับจาก tokyo ghoul เช่นกันนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผมหาจากทัวร์นาเมนต์นะครับตอนนี้ทาง Anime Ranger X มีทัวร์นาเมนต์แล้วนะครับผมก็สามารถมาลงแล้วก็แบบว่าไปลุ้นรางวัลได้นะครับซึ่งตัวละครที่อยู่ใน top 1 2 3 ก็จะเป็นเลลี่ระดับใหม่ก็คือ Ranger นั่นเองนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับผมหาจาก Portal นะครับผมซึ่งในคลิปนี้ก็บอกวิธีการหา Portal เช่นกันนะครับโอเคประมาณนี้สำหรับเรื่องตัวละครนะครับผมแล้วก็พูดถึงเรื่อง gameplay นะครับ gameplay มีทั้งหมดเนี่ย4 gameplay ที่เพิ่มเข้ามานะครับผมนั่นก็คือเรื่องของ Story นะครับ Story เนี่ยก็จะมี Ghoul City นะครับผมทั้ง Chapter 1 ถึง Chapter 10 เลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับหลักๆเนี่ยคือเราจะมา เพื่อแบบว่าเก็บอาหารนะครับผมเพื่อขึ้นเวลตัวละครนะครับผมแล้วก็หาของ EVO นะครับแล้วก็ใน chapter ที่ 10 นะครับผมเราสามารถที่จะหาประตู Ghoul Portal นะครับผมซึ่งเป็นประตูขั้น 1 อย่างเดียวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็จะเป็นขั้น 1 นะครับโอกาสออกเนี่ยอยู่ที่ 0.5% นะครับเหมาะสำหรับคนที่อยากจะแบบว่า AFK เพื่อหานะครับผมแบบว่า AFK ทิ้งไว้ทั้งคืนเพื่อหาอะไรเงี้ยก็เหมาะสำหรับมาลง chapter 10 ไว้นั่นเองนะครับผมแล้วก็gameplay ต่อมานะครับผมเป็น Ranger Stage ของเรื่อง tokyo ghoul นะครับซึ่งมันจะมีทั้งหมดเนี่ย5 Act นะครับผมแล้วก็แต่ละ Act เนี่ยก็จะมีเรื่องของไอเทมที่ใช้ EVO นะครับผมแล้วก็Portal เช่นกันนะครับแต่ว่า rate เนี่ยจะสูงกว่าแบบ Story นะครับตั้งแต่ Act 1 2 3เนี่ยมันจะมีโอกาส drop ประตู Portal ขั้น 1 นะครับผมตั้งแต่แบบว่า 20 นะครับผมแล้วก็ขึ้นเป็น 25 ใน Act 3 นะครับแล้วก็ใน Act ที่ 4 นะครับผมมันจะมีโอกาส drop ประตู Portal ที่เป็นขั้น 2 นะครับ 15% นะครับผมแล้วก็ใน Act ที่ 5 เนี่ยจะมีโอกาส drop ประตู Portal ที่เป็นขั้น 3 เนี่ย 10%นะครับแล้วประตู Portal ที่เป็นขั้น 1 2 3 เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับผมก็คือในประตู Portal ขั้น 1 2 3 นะครับผมมันจะมีโอกาสได้ตัวละครใหม่นะครับผมระดับ Ranger นะครับผมหรือว่าใน Ghoul Portal ก็จะเป็นเรื่องของอิโตะนะครับก็คือยิ่งขั้นเยอะนะครับผมโอกาสอิโตะออกเนี่ยก็จะสูงขึ้นตามนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องวิธีการหา Portal นะครับมาเดี๋ยวเราก็มาแนะนำวิธีการลงนะครับผมว่าแนะนำใช้ตัวประมาณไหนนะครับก็คือแนะนำเป็นตัว damage หลัก 1 ตัวนะครับผมแล้วก็เป็นตัววิ่งตัวดันระยะทางเนี่ย1ตัวนะครับส่วนตัวผมใช้เป็นบันนี่ที่ได้จาก อีสเตอร์นะครับผมรู้ถ้าใครไม่มีเนี่ยก็ใช้เป็นตัวละครที่แบบว่าเป็นตัวละครวิ่งเร็วๆก็ได้นะครับผมเช่นโอคารุนหรือว่าเป็นตัว Legend นารูโตะอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผมแต่หลักๆเนี่ยคือเราต้องมีแบบว่าตัวปั้นสุดหรือว่าตัว damage หลัก 1 ตัวนะครับในที่นี้ผมใช้เป็นโกโจนะครับผมโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปลงให้ดูนะครับว่าประตู Portal เนี่ยลงยังไงนะครับผมก็เวลาเปิดนะครับผมเวลาเปิดเนี่ยมันก็จะเป็นประตู Portal ขึ้นมาแบบนี้นะครับคือมีคนอื่นเนี่ยสามารถเข้ามาได้นะครับแล้วก็ประตู Portal นะครับผมมันจะมีโอกาส drop 2อย่างนะครับผมไม่ใช่มีโอกาสสิเขาเรียกว่าแบบว่า การันตี drop ก็คือ RC Sale นะครับผมที่ 100%ตั้งแต่ 50ถึง100 นะครับแล้วก็จะมีอิโตะนะครับผมมีโอกาสออก 0.25% นะครับโอเคไปเริ่มเลยนะครับอันนี้รู้สึกว่าเพิ่มจากก่อนหน้านี้ที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดนะครับผมก็คือ 0.1 เนี่ยกลายเป็น 0.25 แล้วหรือเปล่านะครับผมอาจจะมีอัปเดตเพิ่มเติมนะครับโอเคนะครับผมพอเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะเป็นด่านของ tokyo ghoul เหมือนเดิมนะครับผมแต่หลักๆเนี่ยก็จะมีบอสมา 1 ตัวนะครับซึ่งบอสนะครับผมก็จะเป็นนี่เลยนะครับผมนกฮูกนะครับแน่นอนว่ามันจะคล้ายๆกับ อีสเตอร์นะครับผมแต่มันจะแตกต่างกันตรงที่ว่า อีสเตอร์เนี่ยมีแค่บอสตัวเดียวแต่ไอ Portal เนี่ยมันจะมีแบบว่าตัวแบบลูกจะจ๊อกลูกแบบกีกี้วิ่งมาด้วยนะครับผมเพื่อให้แบบว่าตัวละครที่แบบมี passive เรื่องเก็บ kill แล้วมันได้ stat เนี่ยก็แบบว่าสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับมันค่อนข้างที่จะเป็น DPS เช็คพอสมควรนะครับผมก็คือแบบว่าถ้าใคร damage ไม่ถึงเนี่ยก็อาจจะลงยากหรือว่าต้องหาคนมาแบกอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ตัวบอสนะครับผมมันจะมี passive ด้วยนะครับผมมี 2 อย่างก็คือ ทุกๆการ kill ของบอสเนี่ยจะเพิ่มเลือด 0.1%นั่นเองนะครับก็คือถ้าเราเอาตัวมาเยอะเนี่ยบอสนะครับผมมันจะมีโอกาสแบบว่า heal เลือดได้ถี่นั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็แนะนำว่าเอาตัวไม่ต้องเยอะประมาณ 2-3 ตัวก็กำลังดีแล้วนะครับแล้วก็ passive ที่2นะครับผมทุกๆครั้งที่ตัว unit นี้นะครับผมใช้ skill นะครับมันจะมีโอกาส 30%นะครับผมที่จะทำการ stun ตัวเรานั่นเองนะครับผมก็คือเวลาบอสใช้ skill 1ครั้งเนี่ยก็จะมีโอกาส stun เราแบบว่า 30%นะครับผมเป็นเวลา 5 วินั่นเองนะครับจริงๆก็แนะนำประมาณแบบเอามาประมาณ 3 ตัวกำลังดีนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้2ตัวผมเนี่ยก็ถือว่ามันดันมาเยอะอยู่เพราะว่าผมเนี่ย อัพผิดไปอัพแบบว่าตัววิ่งตันก่อนนะครับผมไปอัพบันนี่ตันจริงๆเนี่ยผมควรอัพโกโจให้ตันหรือว่า damage หลักให้ตันก่อนนะมันจะแบบว่าดัน damage ได้ช่วงต้นนะครับผมอันนี้คืออัพผิดไปหน่อยนะครับแต่ก็ผ่านอยู่นะครับผมโอเคนะครับผมพอผ่านแล้วนะครับผมมันก็จะมีโอกาส drop ตัวอีโตะนะครับผมแล้วก็ RC Cell ด้วยนะครับโอเคนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมเวลาเราลง Portal ที่เป็นของคูณเสร็จแล้วนะครับเราจะได้ RC Cell มานะครับซึ่ง RC Cell เนี่ยสามารถมาใช้แลกของตรง RC Exchange ตรงนี้ได้นะครับผมที่แลกกล่องเมื่อกี้ที่พูดไปนะครับมันก็จะมีแลกของEVO ตัวละครนะครับผมแล้วก็แลก reroll นะครับผมแล้วก็แลกเป็นกล่องตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะมีโอกาสได้ตัวละครลับด้วยนะครับผมซึ่งคล้ายๆกับไข่อีเตอร์นั่นแหละนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะ3ใบไป let's go มาดูกันนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับผม3กล่อง บึ้มได้เงินนะครับผมได้เนื้อแล้วก็หุยได้ Portal tier 3เฮ้ยนี่คือโชคดีนะได้ Portal tier 3มาอันนึงนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมสรุปสั้นๆก็คือมีตัวละครใหม่นะครับผมมี gameplay ใหม่นะครับมีทัวร์นาเมนต์มาให้เล่นนะครับผมแล้วก็มี Portal มาให้ลงนะครับผมทำให้คอนเทนต์ของเกมเนี่ยมีอะไรทำมากขึ้นนะครับผมโอเคประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์หรือว่าข้อมูลตกหล่นตรงไหนเนี่ยก็สามารถมาพิมพ์แนะนำมาพิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย